ทุกวันเราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ เพราะอะไรกันนะ ทุกครั้งที่เข้าคลาสเรียนศิลปะการป้องกันตัวแบบโบราณ ผมจะเรียน 2-3 เทคนิค ตอนแรกแม้จะดูแล้วทำตามก็ไม่ได้ แต่พอฝึกซ้อมท่าทางเหมือนเดิมซ้ำไปซ้ำมาประมาณ 15-30 นาทีก็ทำได้ พอจบมาฝึกฝน 2 ชั่วโมงจะได้เทคนิคใหม่ 2-3 อย่างติดตัวแบบนี้ ถ้าไม่เรียกว่าการพัฒนาตัวเองแล้วจะเรียกว่าอย่างไร ด้วยเวลาแค่ 2 ชั่วโมงก็สามารถพัฒนาตัวเองได้แล้ว คนเรามีการพัฒนาตัวเองให้เติบโตอยู่ทุกวัน ทว่าน่าเสียดายที่แม้จะพัฒนาตัวเองอยู่ทุกวัน แต่คนส่วนใหญ่กลับไม่ตระหนัก ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มงานอดิเรกหรือชมรมอะไร เช่นการเรียน งานฝีมือ คงจะได้เรียนรู้วิธีเย็บปักถักร้อยใหม่ๆอยู่ทุกครั้ง หรืออาจจะได้เรียนรู้เคล็ดลับใหม่ๆ ที่ทำให้ถักได้เก่งขึ้นจริงไหม แบบนี้จะมองอย่างไรก็คือการพัฒนาตัวเอง การไปทำงานทุกวันก็เช่นกัน คุณจะได้เรียนรู้พัฒนางานแต่ละชิ้นที่ทำแม้จะงานเล็กๆน้อยๆก็ตาม นั่นอาจจะเป็นการพัฒนาขั้นจิ๋ว แต่เมื่อเราสะสมไปเรื่อยๆ ผ่านไป 1 ปี หรือ 3 ปี ก็จะกลายเป็นการพัฒนาขนาดใหญ่ได้ คนส่วนมากจะมีภาพว่าการพัฒนาตัวเองคือการพัฒนาขนาดใหญ่ที่ได้มาจากความเพียรพยายามเป็นระยะเวลานาน เพราะฉะนั้นจึงเกิดความคิดว่าการพัฒนาเป็นเรื่องยากลำบาก และเมื่อคิดว่ายากลำบากขนาดนั้นคงไม่ต้องพัฒนาตัวเองแค่รักษาสภาวะปัจจุบันไว้ก็ดีพอแล้ว แต่ไม่ว่าใครก็พัฒนาตัวเองทุกวันอยู่แล้ว เมื่อเกิดการพัฒนาทุกวัน จะมีโดพามีนหลั่งออกมา และจะเกิดแรงบันดาลใจว่าทำเรื่องใหม่ได้แล้ว สำเร็จแล้ว สนุกจัง นำไปสู่ความพัฒนา ความพยายามต่อไป อย่างไรก็ตามปริมาณของโดพามีนที่หลั่งออกมาในแต่ละวันมีน้อยมาก ถ้าไม่รับรู้ว่าวันนี้ได้การพัฒนาเล็กๆ สนุกมาก เราจะข้ามความรู้สึกนั้นไปได้เลย ในการพัฒนาตัวเองมันเหมือนกัน เราไปดู2คนนี้กันว่าเขาคิดยังไงกับการพัฒนาตัวเอง คนหนึ่งบอกอีกนานกว่าจะเติบโต จะรู้สึกว่าทรมาน อึดอัดใจจังเลย สุดท้ายคนที่1จะหมดกำลังใจ คนที่2บอกสนุกกับการพัฒนาตัวเอง เขาจะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างมีความสุข คุณเลือกจะเป็นคนไหนดีครับ?